สวัสดีค่ะ พี่เปิ้ลนะคะ รัตติพรกายเพชรนะคะ เป็นหัวหน้างานประยุกต์ผลงานวิจัยนะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะ ผู้ชำนาญการพิเศษนะคะ สังกัดอยู่คณะทันตแพทย์มหิดลค่ะ ตอนนี้เทคโนโลยีที่ใช้หมายถึงยาสีฟันนะคะ ที่ทำอยู่ก็เป็นยาสีฟันนะคะตัว Natural Plus นะคะ ก็จะมีกิมมิคน่ารักน่ารักด้วย ก็คือก่อนที่จะไปเล่าสรรพคุณเนี่ยค่ะ เนื่องจากทันตแพทย์เราก็ต้องชอบสีม่วงมาก่อนเนาะ คือดีไซน์หลอดก็จะเป็นสีม่วง เนื้อยาก็จะเป็นสีม่วงพาสเทลด้วย ทีเนี้ยน่าจะเป็นยาสีฟันเจ้าเดียวที่มีสีม่วงพาสเทลเอาใจแบบว่าคนทุกวัยค่ะ ในส่วนของสรรพคุณนะคะ นอกจากที่เราเป็นทันตแพทย์เนี่ยในความเป็นทันตแพทย์เนี่ยก็จะต้อง 1 คือช่วยยับยั้งฟันผุได้ยาสีฟันนะคะ ก็จะมีฟลูออไรด์นะคะอยู่ที่ 1,500 ppm นะคะ ตามมาตรฐานที่ทันตแพทยสภาแนะนำนะคะ แล้วก็แต่ถามว่าเราเติมกิมมิคอะไรไป เราก็คิดมาแล้วแหละว่าเอ๊ะประชาชนทั่วไปชอบอะไร ก็คือทุกวัยเนี่ยบอกว่าเอ๊ะทำไมเราไม่มียาสีฟันที่สามารถป้องกันฟันผุได้ มีสมุนไพรที่พรีเมียมมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ แล้วก็ไม่หวานมากจนเกินไป เราก็ไปคิดมาแล้วแหละ เราก็เลยได้ตัว ยาสีฟัน Natural Plus ออกมาค่ะ นอกจากจะช่วยยับยั้งฟันผุแล้วเนี่ย ก็ช่วยลดในเรื่องของการสูญเสียแร่ธาตุของผิวฟันด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังมีส่วนผสมของสารสกัดจากธรรมชาติคือโรสแมรี่นะคะ แล้วก็ flower of salt หรือว่าดอกเกลืออะไรเงี้ย แล้วก็นอกจากจะมีสารช่วยยับยั้งจุลินทรีย์ในช่องปากนะคะ เราก็ยังมีสารให้ความหวานนะคะ ที่เชื้อไม่สามารถนำไปใช้ได้ได้แก่ไซริทอลนะคะ แล้วก็มีสารให้ความหวานจากธรรมชาติอย่างสตีเวียนะคะ แล้วก็สุคราโลสที่ให้ความหวานใกล้เคียงกับน้ำตาล เพราะฉะนั้นยาสีฟันเนี่ยก็จะมีทั้ง good mood good feeling อะไรเนี่ยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองใช้นะคะ ก็จะได้รักษาสุขภาพช่องปากไปด้วยกันค่ะ อ๋องานจัดดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าคือจะได้ให้ช่วยทุกคนเนี่ยได้คิดว่าเอ้ยถ้าเรามีไอเดียเราจะต่อยอดไอเดียของเรายังไง แล้วเราจะตอบโจทย์ไอเดียอันเนี้ยให้เหมาะสมกับคนที่เราคิดถึงเนี่ยยังไง หรือว่าองค์กร หรือว่าจริงๆอาจจะเป็นแบบเราทำบริษัทของเราเองใช่ไหมคะ เราคิดได้ว่าเราจะทำอย่างนี้ เราควรจะต่อยอดไปธุรกิจได้อย่างไรให้เป็นนวัตกรรมใหม่ๆค่ะ รอบหน้านะคะต้องรีบติดต่ออินมานะคะ แล้วก็รีบลงทะเบียนค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดช้าเนี่ยเราก็จะยิ่งสูญเสียโอกาสทางธุรกิจไปนะคะ